ที่หนึ่งของดาวช้าง อยู่ข้างๆดาวอังคาร
วันนี้เราอยู่ดาวช้างครับ
มือปืนรับจ้างกับพ่อปานนี่ล่ะ
ผมไม่อยากพากนะ เดี๋ยวคนเขาเว้าพื้น
มาไหนไอ้ไง
เอาโลดครับ เอาโลด
พร้อมไป พร้อมแล้ว พ่อพาเฮ็ดครับ 6570 ให้เข้าที่ นับหนึ่ง สอง สาม ปล่อยครับ ลักษณะผู้หางแกงนะครับ จัดที่กันนะครับ ตึงๆ ไปแล้ว เบิ่งแล้วหางมันจะแกงออกเด้อ ไอ้หลวงเอ้ย รอเช็ค รอเช็ค รอเช็คครับ รอเช็คครับ
พ่อพาเฮ็ด 60 65
สอง สาม ปล่อยครับ
ดิ้นเขาย้อนมาได้เลย
ครับผม
ทองภักดีครับ สำหรับรหัสที่เหลือทั้งหลายศึกษานะครับ ทัพประคน 79 พัชราภรณ์ หัวนครเลย 8 ที่ 83 สวัสดีครับ บอส ทำเวลาครับ สำหรับทองภักดี 20 40 รุ่นระดับองศาครับ เบิ่งกันให้แนว มาตรงนี้ก็ถือว่าพันตัว เบาแล้วครับพี่น้อง สำหรับ
ลำตัวผ่านไปได้ดี
ไปน้ำกัน พ่อพาเฮ็ด
คันเดินเข้าข้อลากบาง
คิดดูเลย พ่อพาเฮ็ดส่วนไหนนะเอ๋
ดีครับ
พ่อพาเฮ็ดครับ 60 65 ครับ พ่อพาเฮ็ด
รอลุ้นความหมานกันครับตอนนี้ วางตัวแล้ว
เรียนรุ่นเลยครับ
เบา
ของจุ๊บหมวยของเทวดา